อืม
ไปใกล้มันเดี๋ยวมันหนี
เฮ้ย ไปไหนแล้วล่ะ ไปยังไปยัง ไปยังไปยัง
พี่อย่าขยับกล้องเดี๋ยวให้นิ่ง
ต้องตั้งกล้อง
เอ๊ะ พอเราตั้งกล้องนี่นี่ตัวนี้ก็ยังอยู่เนี่ย วิ มาให้เราถ่ายซะดีๆจะหนีไปไหน ขอสักช็อตหนึ่งได้ไม่ได้เหรอจ๊ะ หนีจริงๆ
ดึงตัวเองไปใกล้มัน
พอละเดี๋ยวไปรวมกับช็อตอื่น
เนี่ยเป้
นะคะเพื่อนๆผัดไทยของแม่น้ำทิพย์
โหเผ็ดมาก
ทุกอย่างเผ็ดหมดอันนี้ก็เผ็ดนะคะ
นะคะ วันนี้เรามาปิคนิคกันนะคะ ทาน ทานได้เต็มที่เลยค่ะอันนี้ปลาทู
ปลาทูเค็มอร่อย
เนี่ยค่ะปลาทูเค็ม เราก็มาทานอาหารกันกลาง
เดี๋ยวหนูค่อยกลับไปเอาที่บ้านพี่นะใช่ไหม
ใช่
กลางทุ่งเหมือนเดิมอุ้ยมีไข่ดาวไหนไข่ดาว
ไข่ดาวสองฟองกินเลย
มีผักบุ้งต้มด้วยนี่เพื่อนเพื่อน เห็นไหมคะอุ้ยมีปลาหมึกด้วยค่ะปลาหมึกแห้งเหรอเนี่ย เนี่ยค่ะข้าวเนี่ยเนี่ยกินกันข้าวกินทานข้าวกันแบบลูกทุ่งนะคะ
ใส่กลับเยอะๆนะคะวันนี้
Guten Appetit
อืมเนี่ยย่างได้เอามาเราก็นั่งย่าง
เตาเหมือนบ้านแต่มันไม่หนักนะ
เดี๋ยวที่หลังถ้าเรามาน่ะไปเอามาย่างด้วย
ไม่เห็นเขาขาย ไม่อยากได้ที่มันเป็นเตาแบบ
อืม
เอา
ถือได้เหรอ
แบบเตาถ่านแล้วก็อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เราต้องเอา
<laughs> ต้องมองกล้องกล้องพี่อยู่ตรงไหน
อ่ะ
อยู่ตรงกลาง
เห็นยัง
ใส่แว่นใส่แว่น
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ข้างหลัง
<laughs>
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไม่ถ่ายหนูได้ไหมหนูไม่สวย
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
<laughs> หนู
เดี๋ยวต้องแต่เดี๋ยวต้องใส่แว่นหน่อย
หนูอ้วนอ่ะ
มามาทำอะไรวันนี้แม่น้ำทิพย์
มาปิคนิคกันค่ะ
โอเค เนี่ยเราเหมือนอยู่บนภูเขาเลยนะ
ค่ะ เอ่อแถวบ้านแม่น้ำทิพย์เอ่อที่บิวฟิงเงินนี่ก็คือตรงนี้เราจะเป็นเขานะคะ
น้ำทิพย์อ่ะอันพี่รู้สึกว่าไอ้ถุงปุ๋ย ข้างหลังเราวิวเห็นไหมถุงปุ๋ยมันทำให้
อะไรนะ อ๋อ
วิว
ถุง
ถุงปุ๋ย
<laughs> ถุงที่เราใส่อาหารมานะคะ
ถุงปุ๋ยนี่มันทำให้วิววิวสวยๆนี่หายไปเลยนะ
ถุงปุ๋ย
เดี๋ยวเรามาดูอ่ากับวิวด้านหน้าใช่ไหม
จ้ะ
ด้านหน้าเรา จะสวย
หรือเราจะนั่งหันหลังนี้ก็ได้ กลับ
ยังไงอ่ะ
กลับทิศทาง
อ๋อก็จะได้เห็นวิว
เออเพิ่งจะคิดได้
ด้านหลังใช่ไหม นี่
อันนี้เราก็จะเห็นวิวด้านหลังนะคะ
อุ้ย ชัดไหม นี่นะคะ ชัดไหม เห็นไหมที่เห็นไหม
เห็นเห็นเห็นพี่
มันเหมือนเราอยู่ข้างบนใช่ไหม
จ้ะเพราะว่าวันนี้เรามาปิคนิคบนเนินบนเนินเขา
เดินขึ้นมากันก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยหอบเหมือนกันกว่าจะขึ้นมาบนนี้ แต่ก็ไม่ไกลจากบ้านแม่น้ำทิพย์นะคะในหมู่บ้าน บ้านบ้าน
เอ่อหมู่บ้านที่นี่ร่มรื่นมากๆค่ะคือเดินทั้งวันก็เดินไม่หมด เอ่อป่าที่แม่ทิพย์ไปเก็บกระเทียมก็เดินเลยไปหน่อยนึงนะคะ
บ้านแม่น้ำทิพย์ชื่อหมู่บ้านอะไรคะ
<laughs> เอ่อชื่อหมู่บ้านบูฟิงเกนค่ะบูฟิงเกน
บูฟิงเกนนะคะนั่งรถมาแล้วก็ หอบอาหารมารับประทานกันนะคะอยู่
วันหลังเราก็มาทำกินเลย
อยู่บนเขานะคะ
อืม
เอาหน่อไม้มา แกงกันตรงนี้เลย
เออพี่มีหน่อไม้อยู่ที่แรกพี่ว่าจะทำซุปหน่อไม้แต่
นี่ค่ะบรรยากาศข้างล่าง
เนี่ยอยากได้จังเลยถ้าพี่ได้สวนที่นี่มันนะโอ้พี่จะจัดงานปาร์ตี้จะเชิญทุกคนมาเลยอ่ะ
ไม่เชิญหนูก็มา
<laughs> ไม่เชิญไม่เชิญหนูก็มา
หน้า หน้าด้าน หน้าด้าน
จากไปตีจริงๆเลย คือมันเดี๋ยวก่อน
ลงจากเวที
เอาถุงปุ๋ยต้องไป
ลุกไม่ไหวแล้วค่ะดันตูด โอ้ย
ถุง
ถุงปุ๋ยเนี่ยมาทำให้เสียเสียวิววิวสวยจริงๆนะถุงปุ๋ย นี่นะคะข้างภาพบรรยากาศข้างหลังเอาถุงปุ๋ยหลบนะ วันนี้นะ วันนี้ก็มาปิกนิกนะคะเนี่ยใส่กระโปรงแล้วมันก็สบาย แล้วก็เราก็นั่งไปกับพื้น
บอกเขาไปดีว่าซื้อชุดใหม่
อืม เชื่อไหมอันน้ำทิพย์ที่พี่ลงคลิปวันนั้นอ่ะ
เนี่ยดอกไม้สวยมาก
อืม ทุ่งราเราก็มาอยู่กันกลางทุ่งลาเวนเดอร์ ถูกเรียกเรียกถูกไหมวันนี้
ไม่ใช่ลาเวนเดอร์ <laughs> ดอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ลาเวนเดอร์
ลาอะไร
ดอกอะไรไม่รู้
ไม่ก็คือสีมันเหมือนกันไงพี่ก็เปรียบเทียบ
อ่าสีมันเป็นสีม่วงๆเหมือนกัน
เหมือนลาวินเดอร์นะคะ เราก็สมมุติว่าเป็นลาวินเดอร์แล้วกัน
หนูต้องหนูต้องเดินบ้าง
ใช่ไหมต้องยืดขามั่งตัวเองก็ เดินมั่งแล้วก็ทำงานมั่งก็เก็บอะไรก็เก็บไปนะพี่ไม่ว่าอนุญาตให้ทำงาน
มันมันเป็นยังไงล่ะปูเป้
ไม่ไม่
มันเส้นจะยึดไง
มันต้องเดินบ้าง นั่งนาน
มันก็จะชาเหมือนเราเนี่ยแหละ
อ๋อ
มันก็จะแบบว่านั่งนานแบบมันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนท่าไง
อิริยาบถอืม
ใช่ ไม่งั้นมันก็จะตึง เธอก็โยคะไปดิ
เนี่ยนั่งตรงบังอ่ะปูเป้
อืมเดี๋ยวก็ไปบังเวทีก็อีก
ยกแข้งยกขา
ได้เอาของปูเป้นี่ให้เป็นวิวได้ใช้ได้อยู่ ก็คือทำ
ไม่ใช่ เนี่ยเดี๋ยวไปฉี่ ไม่เป็นวิวไม่ได้ ไปฉี่หลายต้นไม้เป็นวิวไม่ได้ เฮ้ยมันไม่ได้นี่พูดออกสื่อน่ะไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่เป็นไร ของเราก็ไปใส่เสียงเพลงได้
ธรรมชาติ
มันก็เป็นธรรมชาติอยู่แต่ข้างล่างมองไปแล้วสวยมากเลย
นะสวย
อ๋อเนอะเหรอฟันที่ตัวเองบอกว่าเขาย่างอะไรกัน
จ้ะเขาย่างบาร์บีคิวหรือว่าเขาจุดไฟที่ก๊าซเห็นไง จุดใบไม้อะไรเงี้ยกิ่งไม้
แต่ว่า ไม่ไม่กิ่งใบไม้เขาไม่อนุญาตให้เผานะตัวเอง
เผาได้จ้ะถ้าไม่ถ้าไม่เยอะจนเกินไปแต่ถ้าแบบ
เออเผาได้
เป็นกองเยอะๆใหญ่ๆเงี้ยไม่ได้
อ่า พี่ว่าเขาย่างบาร์บีคิวมากกว่า
แต่ถ้านิดๆหน่อยๆเงี้ยจุดได้พี่ไม่เป็นไรหรอก
ปูเป้ก็ไอ้นี่สิปูเป้ก็
ดูดูสวนนั้นก็เขียนเป็น U L M เลยเห็นไหม
ฮะ
U U L M เป็นอูนอ่ะน่ะสวนนั้นอ่ะเห็นไหม
อ๋ออ๋อโอเคเป็นเป็น
ไหนนะ
สวยอ่ะ
ชื่อโอเอ็มเป็นชื่อโอเอ็ม
สายตา ไหนสายตาดียัง
เห็น
เป็นชื่อของของอ่าจังหวัด
นั่น สนามหญ้าน่ะสวยอ่ะ
จ้ะเป็นชื่อของจังหวัด
เป็นตรงสนามหญ้าน่ะเป็นตัว U เป็นตัว L เป็นตัว M เห็นไหม
อ๋อโอเคอุ้ยตายแล้วเราจะทำถ้าเรามีกล้องกล้องใหญ่นะเราซูมได้นะเนี่ย อ๋อเขาเขียนอูม
อืม
ทำแบบเอาหญ้าแหละเขาปลูกหญ้าแล้วเขาก็แบบมันตัดหญ้าแล้วก็เออแต่ตกแต่ง
ใช่ใช่ใช่เนี่ย แล้วก็ตัด ก็คือว่าตรงนี้มันเป็นพาโนรามาใช่ไหมอย่างเวลาคนก็ได้นะพี่ก็ซูมไปตรงนั้นได้นะ
ถ้าเรามีกล้องใหญ่ไง แต่ว่าแค่โทรศัพท์นี่มันซูมไม่เห็นหรอกนะ
เหรอ
ได้ไหมปูเป้ ไม่ได้
เดี๋ยวลองดู
ไม่รู้
ไม่ได้
ได้ได้พี่ได้อยู่
อุ้ยได้ด้วยอุ้ย
แต่ก็คือไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
สวยนะ
เออมันต้องมาเอียงเอียงทาง
นะ
แต่เห็นนะ
นี้หน่อยมันบัง
ถ่ายไว้ก่อน
ก็คือเห็นตัว U นะ
อืม
ตัว U ตัว
แต่จะหายตัว เอ็ม
L ตัว M
เดินลงไปค่อยผ่าน
ตัว M หายไปครึ่งหนึ่งอะพี่
มันต้องไปขยับอีกมุมหนึ่งอันนี้ถ่ายอะไรถ่ายวิดีโอหรือถ่าย
เดี๋ยวลองลองเอารูป
รูป รูป เอ้ยกล้องตัวเองขยายได้นั่นนะ มันมันเอ็มมันหายไปอ่ะเธอ
M มันหายใช่ใช่
อืม
เราต้องไปยืนตรงนู้นจะได้เห็น M ถ้ายืนตรงนู้นนะเป้
เราไม่เดินผ่านตรงนั้นเหรอตอนกลับ
เออ เดินผ่านไหมไม่ไม่น่าผ่านเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นไง
ไม่ผ่าน ถ้าเรามาจากทางนู้น
หรือให้ให้เป้ลองไปยืนตรงนู้นได้ไหม
มันมันต้องเดินไปไกลอยู่
เพราะว่ามันมันไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเป้เดินไปเมื่อกี้ก็ไม่เห็น
มันมันขาด M ไปครึ่งนึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เราก็เดินลัดลงไปนี่เดี๋ยวเราเรากลับ
เดี๋ยวค่อยไปดู
นะ
เราก็เดินตรงลงไปนี่ไม่ได้อะ
เราต้องค่อยไปดูมุมว่าถ่ายมุมไหนถึงจะ ถึงจะเห็นชัด นะสวนสวนนั้นเขาก็ทำเป็น อันนั้นน่าจะเป็นสวนของหลวงไหมที่ที่เป็นอาอูมอ่ะ
ไม่หรอก
เออเป็นเป็นข้างหน้าอ๋อกระเฮิร์ตของหลวงจ้ะ
มันอ๋อมันก็มีไอ้นี่นะ ใช่ไหม
ถ้าเป็นข้างหน้าตรงเนี้ยเนี่ยเหมือนอย่างที่เรานั่งเนี่ยก็เป็นของหลวงจ้ะ
เป็นของหลวงใช่ไหม
เป็นของหลวงหมายความว่าเราก็มาปิ้งย่างได้
แต่
ใช่
เออไม่
คือคือไม่ได้กระเฮิร์ตของของในกาเทน
ไม่เคยตรงนี้เราสามารถมามาปิ้งย่างได้เหรอตัวเอง ไม่ได้
ได้พี่ก็คือเนี่ยมันเป็นเอ่อสาธารณะ
อืม ตอนแรกแฟนพี่เขาก็จะปลูกเป็นบ้านนะแล้วไม่ไปมาเขาก็ไม่ปลูกแล้วนะ
สวนอะนะ
เออตอนแรกเขาว่าเขาจะทำบ้านเป็นถ้ำบ้านใหม่
มันก็เป็นบ้านอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
แต่ว่ามันไม่ค่อยอันแข็งแรงไง
นี่ไงหนูหนูเอาไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก หนูทำพริกป่นกระเทียมเจียว หนูโพสต์ใน Facebook หนู
ทำ YouTube หรืออะไร
เมื่อ อ๋อ อันนี้ YouTube จ้ะ เนี่ย หนูทำพริกป่นเอง
อ๋อ
คั่วพริกเอง
อันนี้พี่ดูแลอันนี้ดูแล้ว
แล้วก็ตำเอง อ๋อดูแล้ว ส่วนอันนี้หนูไม่ได้ลง อันนี้หนูทำกินเฉยๆ แล้วหนูก็ลงใน Facebook
ก็น่ากินเหมือนกัน
อันนี้หนูก็ไม่ได้ลงในในเอ่อ YouTube หนู
แล้วทำไมไม่ลงล่ะจ๊ะ
หนูทำกินใน Facebook
<laughs>
ก็เราไม่ได้บอกวิธีอะเราทำเร่งรีบแล้วเราก็กินอย่างเงี้ยพี่มันไม่มีเวลา
อ๋อก็ไม่เป็นไร ก็คือเราเก็บรูปเอาไว้แบบว่า เอ่อ รอบของปีนี้กินอะไรก็ไปบ้าง <chuckles>
<laughs>